สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนสวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้เข้าป่าอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามาหาผักหวานจ้าหาผักจ้า หาผักหาเบิ่งเห็ดซ่อมเบิ่งเห็ดจ้าพี่น้องจ้าได้ตุได้อีหยังเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ ซ่อมเบิ่งหอนมดแดงพุ่นจ้าห้างมดแดงเทิงๆพุ่นจ้าเห็นบ่พูน เทิงๆพุ่นจ้า ซ่อมเบิ่งหอนมดแดงจ้าแต่ว่าตอนนี้ฝนตกเศร้าไหมบ้านในแง่จ้าให้แดดออกก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ มากันสามสี่พี่น้อง ไปหาของกินของอยากเนาะจ้ะเนาะช่วงล็อกดาวน์เนาะจ้ะเนาะ บ้านเหลียงเมี่ยงห่อนเขาป่าปลอดภัยที่สุดเนาะจ้ะทุกคนจ้า ไปไปน้ำกันเลยจ้าว่าเฮาสิได้จ้าทุกคนจ้าพี่หนูเจอผักหวานงามๆแต่ว่ายอดบ่หลายดอกเด้อจ้าเพราะว่า มันจะบ่ออกแล้วนะจ้าทุกคน มันท่านี้ก็ถือว่างามแล้วนะจ้าทุกคนจ้านี่ ก็ยังมีพ่อใดให้เก็บนะจ้ะเนาะนี่จ้ะ งามๆจ้ะ เดี๋ยวเฮาหาเบิ่งอีกจ้าห้างจ้าเฮาพอเนาะ สวัสดีจ้า นี่จ้ามาพอกันอีกแล้ว มาพอกับผักหวานอีกแล้ว นะคะทุกคน แต่กะ บ่ถือว่างามปานใดแต่ว่ากะ พอได้เก็บแล้วจ้ะนี่จ้ะ เขาก็เก็บไป แกงกันจ้ะทุกคน โอ้แป๊บหนึ่งเห็นผัก น้องสาวเอิญ <laughs> มากันกันย่างไปเรื่อยๆจ้ะ พอผักก็เก็บไปจ้ะพี่น้อง แต่อีกอย่างกัดพุงสงสัยหมดจ้ะเดี๋ยว โอ้กัดเจ็บแต่นอกบัดนี้เนาะ แป๊บหนึ่งจ้ะเอาหมดออกจากพุงกันจ้ะพี่น้อง มาตัวกันหมดแดงกัดพุงจ้ะ เอ้ยบ่ได้เอาเสียเขาในจะไปถึงมาแต่ใส่แล้วมันกัดว่าในแง่ห้างมันเลยมันกัดล่ะ พี่น้องเอ้ย เอา ถุงมือก็ได้ คุณนายคุณนายอยู่คนน้อง เออเก็บผักอยู่แป๊บหนึ่ง จักเสียเอียงดอก <laughs> บ่ได้ยินบ่กล้าปากแห้งเลยจ้ะเนาะมันสิเสียงดังเข้าโทรเข้าโทรศัพท์จ้ะพี่น้อง นะคะ ก็เลย บ่เว้าแห้งซื่อๆนี่แหละ นี่จ้ะ นี่ ผักหวานเฮา นะคะ คือเก่านี่แหละจ้ะถือโทรศัพท์ไปเก็บไปนะคะทุกคนนี่จ้ะ ซ้ำสิแกงพ่อแกงแล้วจ้ะไป ไปหาน้องจ้ะบัดนี้ จ้าทุกคนจ้าพี่หนูก็ย่างมามาพ้ออันผักหวานงามๆจ้ะ น้องสาวก็เอิญ <laughs> นี่จ้ะ หวานงามๆได้พี่น้อง เพียมันเทิงเพียเห็นบ่ ตัวนี้มันไอ้มันใบมันบ่หล่นจ้ะมันเลยเกิดที่หลังเขาจ้ะทุกคนนี่จ้ะโอ้ยหลุดมือซ้ำ กำไงบ่ได้หรอกจ้ะ หลุดมือ นี่จ้ะคนจะหอดถึงทึ่งจ้ะนี่ นี่พี่น้อง อืมงามอยู่เด้อกำลังเกิดกับมีเห็นบ่ เดี๋ยวพี่หนูว่าไปเก็บข้างหลังจ้ะไป โอ้ยยุง ยุงก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกเศร้าไหมนี่ แต่ว่าพี่หนูใส่ถุงมือนี่ยังกันยุงกันนี่จ้ะทุกคน นี่ เก็บอีกจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งหน่อยมันอู้งามเลยทุกคน น้องสาวพี่หนูย่างนำทางเขาพวกเขามานี่นั่งเก็บฟังพุ่น เก็บฟังทางฟังพุ่นจ้ะพี่หนูเก็บฟังทางฟังผีจ้ะพี่น้อง โอ้ยลมนึกว่าแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยแล้วมึงนะ งามบ่จ้ะนี่ ถ่ายรูปเป็นยักษ์บาท มีให้กินอยู่จ้ะพ่อได้กินอยู่ นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะทุกคน นี่นี่จ้ะ จ้ะทุกคน อุ้ยกำลังเกิดกับมีด้วยจ้ะ ต้นนี้มันบ้านเกิดมันเกิดหลังงูใช่ไหมจ้ะ งามป่ะจ้ะนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนจ้ะ เก็บยากโอ้ยโอ้ยโทษด้วยจ้ะ ว่ามีคนถ่ายกล่องไห้จังสิเลยจ้ะทุกคนเอ้ยว่ามีมือกล่องไห้เนาะจ้ะ เก็บผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวไปจังสิเลยจ้ะ จะว่าสิผ่านบ่ผ่านก็สร้างเถาะช่องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเฮ็ดไปด้วยความรักจ้ะ เฮ็ดไปด้วยความรัก <laughs> นะคะทุกคน ไป ไปกันต่อจ้าไปหาน้องจ้า เดี๋ยวเบิ่งผักหวานต้นนี้พี่น้อง พี่หนูเคยมีเคยมาเก็บคลิปหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ ใบบ่มีมีแต่ยอดนี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เฮ้ย งามสุดๆงามมาก อุ้ยอ่อน เที่ยวก่อนมาเจอกะบ่มี บ่มีอันนี้จ้ะทุกคน บ่มีใบมีแต่ยอดจังซี่แหละจ้ะเที่ยวก่อนนี่ก็เบิ่งเนี่ยงามบ่จ้ะเบิ่งแน่พี่น้อง นี่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมันโอ้หลุดมือ อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ นี่ไง โอ้ย นี่จ้ะทุกคน งามบ่จ้ะ โอ้ย จ้ะทุกคน มัวแต่เฮ็ดคลิปน้องเขาคนนี้นี่จากคุณไปทางพี่ ทางพี่จ้ะ นำเขาไปเข้าบัดนี้ แต่ว่าเขาอยู่นี่ล่ะหูอยู่ดอกค่ะตรงใดนะคะ อยากหูว่าแค่ไปซ้ายขึ้นไปขวาเพราะว่าไป นี่จ้ะทางนี้ไป กับไปได้คือกันจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ แล้วก็ ทางนี้ก็ไปได้คือกันจ้ะมันซ้ายกับขวานะจ้ะเนาะเขาบอกว่าอยู่ไฟใหม่ก็อยู่ตรงนี้แหละจ้ะเคยไปอยู่จ้ะไป ไปทำกันจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็ อากาศบ่ฮ้อนเด้อจ้ะอากาศบ่ฮ้อนอา อากาศเป็นตา เป็นตายางอยู่จ้ะเย็นลมเห็นบ่จ้ะลมพัดใบไม้วีวี อ่า อากาศค่อนข้างดีจ้ะแต่ว่าตกปลายมาฝนจะตกจ้ะมื้อนี้เตรียมถุงพลาสติกมาพร้อมจ้ะ อ่าสำหรับ ใส่โทรศัพท์เนาะจ้ะ <laughs> คนเปียกบ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าโทรศัพท์นั่นเปียกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะสิหมดแนวหากินเนาะจ้ะสิหมดแนวเฮ็ดถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะเบิ่งดูห้อยฝนตกน้ำไหลน้ำแห้งเบิ่งดู พี่น้องว่าร่องรอย นะคะ ทุกคน ฝนตกน้ำแห้งขนาดเลยหรือเบิ่งในน้ำเขาเบิ่ง เสาะปลามันเขาเจ้าดูจ้ะ เนี่ย มึงดู คุณ เนี่ย ถ้ายังสี่เวลาฝนตกอึ่งออกดีคักได้จ้ะทุกคนจ้ะแต่มันจักตกแต่มือใดเนาะ มันห่างกันนะจ้ะประมาณยี่สิบโลได้จ้ะทุกคนนะคะที่พวกหนูมาพวกพี่หนูมาโอ้ตกตกขึ้นได้แล้วจ้ะตกหินมังหัน อ่าที่พวกพี่หนูมานี่คือไกลอยู่ได้จ้ะประมาณยี่สิบโลจ้ะ ที่มาได้ก็มาได้มากับรถปิกอัพเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะบ่ได้บ่ได้ขี่มอไซค์มาเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามอไซค์มาก็คงเหนื่อยจ้ะ น้องก็เอารถปิกอัพพามาจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ กะ ไปหาอยู่หากินกันเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าให้จังได อ่า ผักตูมหมูตอนนี้กะ แก่แล้วเด้อจ้ะคุณ บานหมดแล้วจ้ะหมดเวลากินของเขาจ้ะ นะคะคุณอ่ะเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวลงให้เบิ่ง หมดเวลากินแล้วจ้ะ ยอดไม้กับว่าแสบคือยอดแรกจ้ะทุกคนจ้านะคะนิยมกินยอดแรกกันเนาะพวกพี่หนูกินยอดแรกจ้ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ ไป ฝ่าวยางน้ำหนองกันจ้ะ มัวแต่ถ่ายคลิปประท่านหมูจะเคลียร์ไปไปไปน้ำกันจ้า มาฝ่อคนแล้วทุกคนจ้ามาฝ่อคนแล้ว <laughs> คนนี้นี่จาก
คน
ใส่
นั่น คนใดฮอดแมงอีนูนยักษ์เบิ่งดูนี่
ปาดโถ เฮ็ดอีหยังนั่น
เห็ดน้ำหมาก
นะโอ้ ใส่ เคลียร์อ้าเฮ็ดพอเท่านั้น เคลียร์ไหมเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง อย่ามาใส่ให้ไฟเฮ็ดหยังก็ไฟเฮ็ดแตก
อืม
แม่นบ่นะ
จักยังวะ แม่นบ่ยายเฮ็ดอีหยัง
จักแล้ว
โอ้ยบ่แม่น
อีหยัง
เห็ดหลินจือ
มันเป็นยังไงเห็ดลิ้นจืออ๋อดอกเห็ดลิ้นจือ
ดอกใหญ่ๆนี่ คือเห็ดเพาะเนาะ
โอ้ว่ามันเห็ดเพาะอ๋อย่างหนีคนเว้ยคนได้ผักหวานจนว่าพ่อแก่น เบิ่งเห็ดได้ถุงเพราะเอายอดเพิ่นน่ะเบิ่งของเขานี่พี่ โอ้ คนเก็บผักอยู่เอิ้นหนีกันไปไปไปต่อจ้าทุกคนจ้า เสียเบิ่งปลาด้วยจ้าวิวทิวทัศน์ อันเป็นป่าที่แบบว่า หนาเอากล้วยมาเลี้ยงไหมจ้าทุกคนจ้า เพราะว่าแต่ก่อนเป็นเด็กเลี้ยงควายเนาะจ้าเนาะ อัน หญ้าเพชรเขียวๆเสียควายกินดีจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งเสียให้เบิ่งดงตกหมู่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ทางบ่มาพอตอนมันงามๆเนาะจ้าเบิ่งเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งถ่ายรูปเจ้าปาดกัน อืมทุกคน อืม เดี๋ยวเบิ่งในนี่ พุ่นน่ะ โอ้ <laughs> ยาวเอามาเป็นตะเหยียกหัวแท้โอ้ยพุ่นอีกอุ้มนึงเบิ่งแน่ มือนี่บ่เก็บโอ้ยงามอยู่ได้อละเธอจีนอ่อนอยู่นี่บ่เอาเตะ เบิ่งแน่ทุกคนเดี๋ยวพี่นุชถ่ายรูปก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้วยจ้ะงามงาม ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแต่ท่านอิ่มแล้วพะนาวาเบิ่งดู นะคะ ทุกคน อิ่มแล้วด้วยจ้ะเพียทุกคนเดี๋ยวเบิ่งแน่ อุ้ย เกิดน้ำพลานหิน เบิ่งแน่จ้ะทุกคนนี่ งามงาม พุ่น เดี๋ยวก็บ่ท่านเขาอีกเขาก็หนีอีกค่าถ่ายวิดีโอจ้ะทุกคนจ๋านะคะ พุ่น พวงพองยอดผักกระเดาอ่อนจ้ะไป น้ำกลนมูจ้าพี่น้อง วิวดีมากๆจ้าทุกคนจ๋า พี่นูสิพาเก็บหมากอันนี้จ้ะ ไอ เขาเอิ้นต้นหยังก็เถอะจีน ต้นต้นต้นหยัง ต้นกาดจ้ะทุกคนจ๋าสั่นน้องสาวว่า เห็ดเกิดคือกันจ้าเนี่ยจ้ะเนี่ยลำต้นของมันจ้ะทุกคน นี่ ทึ่งๆจ้ะนี่ นี่หน่วยมันจ้ะ เป็นหยังจังค่อยเก็บปฏิสิเก็บไปปลูกเฮ็ดป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง นะคะ
เห็ดอะไรมันจะนอทั้งนั้นเลย
เออมันออกนอหมดแล้วนี่มันออกนอยังเร็วเลยนี่คุณน่ะทุกคนจ๋านั่น จะเอาไปปลูกจ้ะ จะไปปลูกแซมๆไว้ตรงใดต้นไม้ตายจ้ะทุกคนจ๋านะคะเอ้าจะเป็นคนเก็บข่อยถือถุงให้ มันอันนี้ยาก เต็มเลย
บางอันก็นอนยาวแล้ว
อืม
แต่ว่ายาวแล้วมันบ่ค่อยอยากเกิดแต่ก็เอาแต่แก่ก็เนาะ
อืม เนี่ยเต็มเลย
ต้นนี้ติดแล้ว
อืม
กระตาก็บ่หอยศอกมานํ
ว่าเป็นหยังดอกเก็บแล้วค่อยเอาเอง
อืม อืมติดแล้วบางอันนะ
อืม เป็นธรรมชาติอีหลีว่ะสุดยอดเลย อืมแตกพิงพิงอยู่ นั่นอันนั้นที่แตกนอนแล้วนั่นนั่น
ใช่
เนาะ
นี่นะ
เพราะเราหนาเจ้านะเออ
ไหน นี่หยัง
แต่มันแก่แล้วเอาเลย
แตกเอามันแตกเพื่อบ่อุดอยาก
คุณ คุณคุณคุณ คุณ เอาจะ สามสิบสี่สิบห้าสิบอันละเดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่ปลูก น้ำมันโพดมาเลี้ยงปลูก นั่นล้อตีนเดียวนั่นออกนอกมาแล้วนั่น
มันบ่เดมันติด
เต้
อืม
อืม ติดก็เอาเลย
ดอกมันหลายต้นอยู่
ก็เก็บเห็นพ่อต้นเดียวเลยไง อืม เก็บไปเลยคันเปิดถุงมัดเก็บใส่แล้วก็มัดเลย ไปใส่อีกละ
เคลียร์เคลียร์กระตามา
โอ้ จ้าทุกคนเขามาเจอเห็ดเพาะกันแล้วจ้านี่จ้า เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ใช้แล้วเนี่ยเคลียร์ข่อย
มือนั่นละ เอามือกินเอา
อืม
แม่นแล้วจ้านั่นทุกคน
อืม
เอาเอาพอเอาแนวเคลียร์มาแต่มาหาเห็ด
อืม อืม
นั่นอีกจ้าทุกคนนั่น คนอีกไข่หนึ่งโคปลอย
อันนี้ฝนตกแห้งหลายมันกระแทกออกหมดเลย
เออหาบัดนี้หา
ได้สามไข่เอ้าเฮีย
สิได้เลาะแล้วบัดนี้สิได้เลาะสิได้ก้มแล้วบัดนี้จ้าทุกคน หาเห็ดบัดนี้พี่น้องเจอสามไข่แล้วไป เราไปดูนี่จ้าพออีกแล้วนี่สองไข่จ้าทุกคน ฝนตกแห้งสะมันจ้ะ เห็ดเริ่มเกิดแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหาอีกจ้าทุกคนนะมึงเนี่ย อันหุ่นผักหวานจ้ะแต่มึง งามหุ่นผักหวาน คนญี่ปุ่นก็มีเกิดซะ เอาอันนี้ นี่ อึบ งามงามจ้ะทุกคน หาอยู่หากินพ่ออันใดเอานั่นจ้ะทุกคนจ้าพี่หนูเคลียร์เห็ดอีหยังเนี่ย
นี่ว่าเฮ็ดอันพึ่งเขาเด้
อุ้ย
ไข่เกิดแล้วนี่
ใช่
เห็ดอีหยังเห็ดข้าวแป้งบ่
เฮ็ดแป้งเฮ็ดแป้ง
โอ้ยมาดอกไงแท้
ต้นดอกไงแถวนี้
ป้าดทุกคนหอม เฮ้ยคือหอมแท้ หอมจ้าทุกคนจ้านี่จ้า อ้าวสิบ่แม่นสิได้พ่อเห็ดซะบ่มื้อนี้พี่น้อง นี่จ้าไปไปหาเบิ่งนี่จ้าทุกคน บริเวณบริเวณนี่อันใบไม้หนามากเลยจ้ะ พวกใบจิกใบตาดใบหยังเนี่ยหนามากเลยจ้ะทุกคนจ๋าที่นี่ไอ อ่า
ว่าเฮ็ดผงผม
ฮะ
แต่ว่าเฮ็ดผงผม
แม่นบ่
มันก็เชื่ออะไรนะ
เออ นะคะทุกคนอ่าใบไม้มันปกคลุมหนาจ้ะบริเวณนี้น้องสาวบอกว่าเห็ดเกิดจ้ะตรงนี้ พี่หนูไปเคลียร์เห็นเห็ด เริ่มต้นแล้วจ้าทุกคนจ๋าเดือนพฤษภาพสันว่าน้องสาวว่าเจอกันแน่นอนพะนะว่า ฝนดีปานนี้เห็ดเกิดดีแท้ๆแหละทุกคนไปไป ทุกคนจ้าพี่หนูจะพามาเบิ่งอีหยัง อันนี้เป็น เป็นผลไม้ป่าที่ขายได้พร้อมด้วยจ้ะ เป็นผลไม้ไม้ป่าที่ขายได้คนเด้อล่ะนี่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  ขอให้พ่อให้นี่ก่อนให้เบิ่งอันนี้ก่อนจ้ะโอ้ยว่าผิดว่าถือโอ้ยตื่นเต้น นี่จ้ะ เครือสี่สิบบาทกิน
สามสิบ
เครือสามสิบ
เฮ็ดผมไปเอามาจะใส่อีกเลย
เป็นยาจ้ะ
เออ
เป็นยาจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ นะคะ แล้วพี่หนูสิพาทุกคนไปเบิ่งอีหยังนี่จ้ะ ป้าดเฮาจองเนาะต้นนี้เนาะ
สองต้น
ใส่
ก็นี่เด้บนหัวเนี่ยน่ะ
เอาโอ้ย เบิ่งในจ้ะทุกคนจ๋าต้น ผู้ใดหูจักในจ้ะ บักลินจีอันปลาจ้ะทุกคน นะคะ เนี่ยเบิ่งในพี่น้องเอาให้เบิ่ง ปื๊ ดกคักดกแน่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแน่
เบิดต้นน่ะต้นใหญ่ๆอ่ะ
อัน มีทุ่งงาจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเบิ่งแน่ อันนี้พวกพี่หนูจองไว้ได้นี่พวกพี่หนูสิมาเก็บไปขายจ้ะทุกคนจ๋าเป็น จองไว้เขียนซื้อไว้แล้วเด้อจ้ะทุกคนจ๋านี่อีกต้นหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเบิ่งในดกคักดกแน่พี่น้อง
กิ่งอ่อน
เดี๋ยวเบิ่งแน่ ปืดกระโพดไว้เถอะจีน ให้จังไดจะขึ้นได้เอาต้นเหนียว
จ้า
หึ มินเอาติ
ไม่ได้ก็ไม่ก็เอาแล้ว
ไม่ก็เอาติอ๋อทุกคนเลยเบิ่งในดกคักบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นหน่วยมันบ่
ต้นจีนเนี่ยคักอีหลีจนเบิดต้น
ปื
เขาไม่เห็นมือแรกก็ตื่นเริ่มแดงเลยต้นนั้นยาย
ดตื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 ด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูจะพาไปซองไก่มันที่ซองถึงบ่เดี๋ยวเบิ่งจ้า ผลไม้ป่าจ้ะพี่น้องผลไม้ป่านี่ขายได้เด้อจ้ะเด้อ
บ่มีห้อยคนเก็บเลยนะต้นนี้
เอาเตี่ย
อืม
งาบ่มีห้อยคนเก็บได้จ้ะปีนี้เป็นปีของเราจ้ะ เป็นปีแรกที่เราเที่ยวป่าในรอบนับปีไม่ถ้วนนะคะทุกคนจ๋า พี่หนูบ่ค่อยได้มีโอกาสมาเยี่ยมป่าดอกจ้านี่จ้ะมีปีนี้แหละนี่ โอ้ยสิมาเก็บบางเงี้ยวไปขายบ่มีคนเก็บบ่บ่ห้อยบ่มีคนเก็บเพราะว่า กิ่งสมบูรณ์ทุกกิ่งเลยจ้ะทุกคนจ๋าสังเกตที่กิ่งนะคะ ถ้ามีคนเก็บนี่เขาก็จะต้องตัดปลายลงจ้ะทุกคนจ๋าตัวนี้ขึ้นง่ายอยู่ดอกจ้านี่ ต้นบ่สูงบันไดนะคะทุกคนนี่จ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยขึ้นง่ายอยู่จ้ะต้นนี้ เตรียมมาหาบซอยกันเด้อเฮา เอาไปขายจากรถหนึ่ง ได้ค่ากับข้าวนะคะหน่วยก็เริ่มสีสีแดงแดงขึ้นแน่แล้วจ้ะเริ่มแก่แล้วนะคะทุกคนจ๋าอีกบ่เกินสองอาทิตย์ได้เก็บแน่นอนจ้ะทุกคน นะคะบางแง้วปลาจ้ะทุกคนจ๋า บางดินจีปลาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายจ้ะ บ่เคยเห็นดกปันนี้จะเทียจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ ไป ไปหาในอยู่ในกินกันต่อจ้ะไปหาซองเมืองในอยู่ในกินอีกจ้ะทุกคนจ๋าไปทุกคนจ๋าผักกระโดนจ้ะพี่น้อง เก็บผักกระโดนไปกินกับปลาแดกบอง แต่ยังว่าเขาปลาพอยังกินได้เอาเมิดจ้ะของธรรมชาติจ้ะ เอาเก็บไปแกกินเขาบ่ได้เอาไปซื้อไปขายดอกจ้ะทุกคนนะคะ
อ่ะพอแล้วเนาะสำนี่
พ่อบอ
พอแล้วไม่ต้องไปล้างแล้ว
เออไปจ้าทุกคนนี่พี่หนูเห็นเห็นเห็ดอันน้ำหมากจ้าเห็นเห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้า โอ้นั่นตัวกินรอตีนเจ้านั่น
อืม
นั่นนั่นอีกดอกนึงจ้านั่น นั่น อ๋อพ่อเขาสิพ่อพ่อที่ได้ปนติตื้มกันติ อีกจ้าดอกนึงนี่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  โอ้ย พอหลายอันหลายอย่างแล้วจ้ะปลาอุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง นะคะ นี่ สภาพโอเคอยู่จ้ะ เอามันเริ่มสิมีแวว สิได้เก็บเห็ดแล้วได้จ้ะทุกคนจ้ะ
ผักหวานนี่นะ
โอ้ใส่ โอ้ไปเก็บผักหวานอีกจ้ะเลาะกันโอ้ย สมบูรณ์เด้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ เบิ่งเนี่ยต่อผักหวาน เผาเบิดแล้วไหมเผากินเพีย โอ้ยเผาเบิดกันนั่นนะ
ตอนด้านอ่อนนี่ไง
คุณอีกคุณอีกคุณอีก
ไป
โอ้ยนี่นี่ทุกคนเอาอ่อนๆมันจ้ะ นะคะอืออืออ่ะ ไปไปหานี่จ้าทุกคนจ้าพี่หนูก็จะพาเบิ่งอีกจ้า อันต้นบักสมจีบจ้าเคยกินตั้งแต่เป็นสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนจ้าพี่น้องนั่นหน่วยมันจ้า นั่น เดี๋ยวถ้าได้ถ้ามาเก็บเห็ดสิพาเก็บกินลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมันเขาเอิ้นบักสมจีบจ้ะ เนี่ยต้นมันจ้ะเนี่ย สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนพากันเก็บกินโอ้ยสมมาสันกินสมยามเว้นจ้ะพี่น้องนะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยจ้ะบ่น่าเชื่อว่า ยังสิมันยังมีผลไม้ป่าให้เห็นเนาะจ้ะเนาะ อ่าบ่เห็นโดนเลยเด้จ้ะป่าแถวอื่น อ่าเบิดแล้วจ้ะคนตัดเบิดแล้ว ต้นไม้แบบนี้เขาเอาไปเฮ็ดทานหมดแล้วจ้ะ มีป่านี่แหละที่ยังสมบูรณ์แล้วก็ยังได้หาอยู่หากินเนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ เบิ่งแหน่ป่าต้นไม้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่เบิ่งคุณ นะคะ ทุกคน สมบูรณ์มากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋า ไปไปหาเบิ่งเห็ดอีกจ้าฮะนี่จ้าทุกคนเป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งคือกันจ้า ดอกเต็มเลยจ้า นี่จ้า ต้นบักสมอหรือบักสมอน่ะจ้าดอกดกมากเลยจ้าทุกคนจ้าพุ่นนะ กินกับประจอมเด้อโอ้ยแสบคักเลยจ้านี่ทุกคน เบิ้งมือนี่ผ้า ชมผลไม้ป่าจ้าทุกคนจ๋า โอ้ยหาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะ ไปไปจ้าทุกคนน้องสาวพี่หนูว่าพอเห็ดยูค่าจ้าเห็ดที่พี่หนูเคยไปเก็บมาจ้า นี่จ้าออกเอาเก็บเลยจ้า ดอกง่ายๆพี่น้องนะ เอ้ยอย่าต้องเอาของออกจากอันกระตาแล้วล่ะชาวจีน
อืมขากันยาวให้
ดิ เออ
แข็งด้วยนะเนี่ย
เออนะ มันมีหมูตี
อืมมึงดู
เฮ้ย
ดอกเห็ดอ่ะ
เอามาใส่กล่องนะ นั่นทุกคนเห็นบ่ ไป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  หาเบิ่งอีกจ้าห้างเจ้าได้กิน จ้าทุกคนจ้ามาพอเห็ดผึ่งขมดอกแรกจ้ะ นี่จ้ะ ป้าดดอกใหญ่ดอกงามแต่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเลย อุ้ยยังงามเลยเถอะจีน ป้าดทุกคน งามปะจ้า เฮ้ย ไปหาหมูมันจ้ะเป็นอย่างนี้มีดอกเดียวบัดนี้ไปหาหมูมันจ้ะไปไปเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเอ้ยมางามค่ะงามแน่สิพี่น้อง ปืด โอ้โห ยอดไหม เออ โอ้โอ้งามคักงามแน่ มันซ้อน นี่ ปืดคน ทั้งทั้งล่างกับปานนันเด้ทุกคน นี่ เก็บบังทึงก่อน โอ้ยงาม งามเบื่องามวัง เออ เออ ปาด นี่เพียทางล่างทุกคน อุ้ยงามคัก เบิ่งนี่พี่น้องสะออนเบิ่งเบิ่งอุ้ย โอ้โห อยากปากปากเนี่ยมันคักมันเนี่ยแท้ มาลวกกินกันนี่แซ่บ โอ้ยงาม โอ้ยงามงามงาม อือ อืออือ อันซ่อน อันซ่อนอันซ่อนโอ้ย อือ เบิ่งเนี่ย ป๊าดเถอะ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  ไปไปไปหาเก็บอีกจ้า